สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับ วันนี้อยู่ในรายการสร้างเกมเหมือนจริง EP ที่ 32 แล้วนะครับผมก็ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะพามาชม อภิมหามหึมาของ แบบของผมนะครับที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้มาหลายเดือนแล้วนะผมเพราะว่า ติดเรื่องของกิจกรรมหลายๆอย่าง เช่นกิจกรรมไปสิงห์บุรีนะประมาณนั้นนะครับก็เลย ไม่มีเวลานะครับ แต่พอดีวันนี้ โรงเรียนหยุดนะครับผมก็เลย โอ้ครูส่งอะไรมาอีกนี่ แป๊บหนึ่งนะ โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อกี้ครูส่งวิดีโอมานะครับผมก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับไอ้ชายที่มันโทรหาไอ้โควิดนะครับผม โอเคนะครับไม่ว่ากัน นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพามาชมอภิมหามหึมาการสิ่งแรกเลยนะครับ นี่ก็คือพระราชวัง แห่งใหม่นะผมที่ สร้างขึ้นมานะผมถามว่าจะย้ายราชธานีเหรอไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือสร้างเป็น พระราชวังสำหรับที่ประทับคล้ายๆกับ พระราชวังดุสิตนั่นแหละนะครับที่รัชกาลที่5โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับผม ก็ รูปแบบก็ โดยเฉพาะพระที่นั่งองค์หน้านี้นะครับ เอาแบบมาจากพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับในพระราชวังดุสิตนะครับส่วนพระที่นั่งอื่นๆก็ ลองสร้างเองบ้างนะครับสร้างเองบ้างนะครับ พระที่นั่งองค์นี้ผมว่าน่าจะขนาดใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่ผมสร้างมานะครับเท่าที่ผมเคยสร้าง วังมานะครับ ก็ข้างในจะเป็นท้องพระโรงนะครับ สำหรับ ออกมหาสมาคมคล้ายๆกับพระที่นั่งอนันต์เลยนะครับคล้ายๆพระที่นั่งอนันตสมาคมเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นสีหบัญชรนะครับสำหรับ ทรง เสด็จออกให้ ราษฎรถวายพระพรนะครับตรงนี้นะครับ ก็เอาแบบคล้ายๆเหมือนพระที่นั่งอนันตสมาคมเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็สร้างเองบ้างนะครับสร้างเองนะครับ แล้วก็อภิมหามหึมาการ สิ่งที่2ก็คือนี่ครับผมวัดแห่งใหม่นะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ประยุกต์มาจากวัดใหม่บ้างนะครับผมวัดใหม่ที่อยู่ตรงพระราชวังที่เคยไปรีวิวนั่นแหละนะครับ ก็ พอดี ไหนๆมีวังใหม่แล้วก็ต้องมีวัดประจำพระราชวังด้วยนะครับ ก็เลยสร้างเป็นวัด แบบนี้ขึ้นมาชื่อวัดโทนะครับวัดโท นะครับ ก็มีพระอุโบสถนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ พระอุโบสถอันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจว่าเป็นใบเสมานะครับผม อันนี้ก็คือลูกนิมิตนะครับ ลูกนิมิต ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าแบบนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจำลอง ประเพณีหรือสถานที่ต่างๆนะผมก็ การตัดหวายลูกนิมิตก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผม เดี๋ยวอีกไม่นานนี่แหละผมจะทำคลิปไอพิธีตัดหวายลูกนิมิตนะครับของวัดนี้นะครับ แล้วก็วัดนี้เป็นวัดแรกนะครับที่ผม สร้าง พระพุทธไสยาสน์ด้วยนะครับ นี่นะครับพระพุทธไสยาสน์นะครับ อาจจะไม่เหมือนจริงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เอาแบบมาจากวัดอย่างเช่นวัดโพวัดพระนอนจักรีอะไรเงี้ยวัดพระนอนจักรีผมก็เพิ่งไปนะครับ ใครอยากดูภาพก็ไปดูได้ที่เพจนะเพจ MyFender Family Channel นะครับโพสต์เกี่ยวกับกิจกรรมของช่องทุกอย่างนะครับ แล้วก็สาระความรู้ต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นพระมหาเจดีย์นะครับ ก็ เอาแบบมาจากวัดใหม่นี่แหละวัดใหม่ แต่ว่ามาประยุกต์นิดนึงนะครับ ข้างในนะครับจะแตกต่างจากวัดใหม่โดยสิ้นเชิงเลยก็คือว่าจะเป็น โถงโล่งอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีพระมหาเจดีย์ส่วนของวัดใหม่นั่นก็คือจะแบ่งเป็นชั้นๆนะครับ ก็ผมอาจจะเคยพาเข้าไปชมข้างในของวัดใหม่แล้วนะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ ในคลิป ย้อนหลังนะครับ ไปดูได้นะครับ เจดีย์ของที่นี่นะครับจะสูงกว่าของวัดใหม่นิดนึงนะครับของวัดใหม่ ส่วนตรงนี้จะเป็น พระวิหารหลวงนะพระวิหารหลวงนะครับ แบบจะคล้ายๆกับพระอุโบสถเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เรือนไม้ตรงนี้ก็จะเป็นเรือน กุฏินะครับกุฏิพระสงฆ์นะครับ ก็สร้างเป็นบ้านทรงไทยอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นห้องนะครับ ตรงนี้นะเป็นห้องกึ่งกลางนะเป็นห้องที่จำวัดของเจ้าอาวาสนะเพราะนั้นผมไม่เข้าดีกว่านะครับผม โอเคไป อันนี้ก็คืออภิมหามหึมาการ อย่างที่สองนะผม ก็บางคนก็จะถามนะว่าทำไมผมเลือกสร้างพระราชวังใหม่ตรงนี้นะครับ ก็เพราะว่า ตรงจุดนี้นะครับจะใกล้กับสถานีรถไฟหลวงจิตรลดาที่สุดนะครับ นี่ผมสถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะครับ ก็ สร้าง จำลองว่า สำหรับพระมหากษัตริย์ที่จะเสด็จทางรถไฟนะครับ ก็มาประทับที่นี่ นะครับ จะได้ไม่ต้องเสด็จจากพระราชวังหลวงแล้วก็ไปเลยนะ มันเสียเวลานะครับ ก็คือมาพักที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดเองล้วนๆนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็สร้างจำลองมาจากลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ ก็อย่าว่ากันนะผมไม่ได้ลบหลู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เห็นจุดตรงนี้ อันนี้ก็คือจำลองคล้ายๆหมุดของคณะราษฎรนะครับ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ที่ปฏิวัติเมื่อ ปี 2475 นะครับ ประมาณนะครับ จริงๆมันไม่เชิงว่าปฏิวัติหรอกนะ มัน การ เปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแค่นั้นนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็คืออภิมหามหึมาการอย่างที่3นะครับก็คือถนนนะครับ แล้วก็อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยขนาดจำลองนะครับ ก็ ถ้าสร้างไม่เหมือนประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ยุงนะครับ ยุงเมื่อกี้กัดผมไปแล้ว2ครั้งเนี่ย โอ้เจ็บมากนะครับ ส่วน อันนี้นะครับก็ได้แรงบันดาลใจจากที่ไปสิงห์บุรีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ ตอนนั้นเป็นวันสุดท้ายนะ ผมไป2วันนะครับ วันสุดท้ายก็คือเขาพาไปวัดพิกุลทองนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผม โอ้ จะทำไงดี พอดีวันนั้นนะผมไปวัดพิกุลทองมานะครับ แล้ว ถนนนะครับ ด้านหน้าของพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ ก็คือเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ลำดับที่2มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับของประเทศไทยนะครับ เนี่ยตรงถนนเขาจะมีเสาไฟเนี่ยเป็นทางอย่างนี้เลยนะครับ มันก็เลยเอามาจำลองคล้ายๆกันนะครับ ถ้าไม่เหมือนก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้เป็นถนนเชื่อมระหว่างกรีฑาสถานแห่งชาติ ซึ่งเป็นอภิมหามหึมาการอย่างที่4นะครับ กับวังหน้านะครับตรงนู้นนะครับ โอเค พูดต่อเลยนะครับ อันนี้ก็คือกรีฑาสถานแห่งชาตินะครับ ก็คือเป็นสนามกีฬาเนี่ยแหละประจำชาตินะครับผม ก็เอาแบบมาจากสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีนี่แหละนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจดีย์ตรงนี้ก็สร้างคล้ายๆแบบของอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่1นะครับ ประมาณนั้นนะครับ สร้างกลางถนนเลยแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปตาม ถนนนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งสร้างเชื่อมระหว่างวังเก่ากับวังใหม่นะครับ วังใหม่ก็ที่ไปเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ถนน หลังวังนะครับ ถนนหลังวัง <laughs> นะครับ หลังวังหน้านี่แหละนะครับ เนี่ยวังหน้านะครับ เราก็จะมาเห็นอภิมหามหึมาการ อย่างที่ 5 นะครับผมนั่นก็คือตึกยาวตรงนี้นะครับ ก็เอาแบบมาจากตึกยาวของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ นี่เอาแบบมาคล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าไม่เหมือนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยตึกยาวนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือพระตำหนักที่ผมเคยรีวิวให้ดูนะครับ นี่ก็คือสวนสาธารณะสวนบวรนะครับสวนบวร นะครับ ถ้า ชื่อมันดูขัดแย้งนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับ ส่วนพระราชวังตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่จะมีเพิ่มเติมพระที่นั่งองค์นี้ขึ้นมานะครับ ก็สร้างจำลองคล้ายๆพระที่นั่งชัยชุมพลนะครับ ก็ไม่นับว่าเป็นอภิมหามหึมาก็แล้วกันนะครับผม ส่วน สนามหลวงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอหัว creeper นี่สร้างเล่นๆเฉยๆนะครับผม สร้างเล่นๆเฉยๆเดี๋ยวก็ต้องรื้อนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอภิมหามหึมาการอย่างที่ 6 นะครับผม ซึ่ง หลายๆคนก็อาจจะถามนะว่า เอาแล้วจะรื้ออนุสาวรีย์ทำไมนะครับผม อนุสาวรีย์มันสวยๆอยู่แล้วนะครับ จะรื้อทำไม ก็เพราะว่า 1 อนุสาวรีย์เนี่ย เวลามีงานพระเมรุนะครับ ก็คือสร้างพระเมรุตรงเนี้ย นะครับ พอถ่ายรูปมันก็จะเห็นอนุสาวรีย์ด้วย มันก็จะเสียทัศนียภาพอะสิครับ <laughs> มันก็จะเสียทัศนียภาพนะครับ ก็เลย จำเป็นต้องย้ายอนุสาวรีย์ออกนะครับ แต่ผมก็ไปสร้างแทนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าผมไปสร้างใหม่ในที่ใดนะครับผม ก็ อาคารเก่าๆนะครับที่อยู่ตรงนี้ก็รื้อทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สร้างเป็นอาคารแบบนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนไอ้รั้วนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนก็คือเนี่ยซุ้มประตูนะครับ จากเดิมมันมี2บล็อกนะครับ ความกว้าง2บล็อก แต่อันนี้ผมขยับเป็นบล็อกเดียวนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ข้างในผมก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ มันเกิดบั๊กอะไรขึ้นเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ รวบรวมพวกบล็อกสำคัญต่างๆนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว ค่อยมา เดี๋ยวค่อยแบบว่ามาเจาะลึกใน EP ต่อไปเลยเนาะ เพราะว่า อันนี้เอาแค่โดยรวมไปก่อนนะ เพราะว่า มันยังมีอีกเยอะนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็คือเป็น ชั้น2นะครับ ชั้น2ก็จะเป็นพวกแร่พวกอะไรเนี่ยแหละ นะครับ <laughs> ช่องราชบุรีสเตชันนะครับ ช่อง อันนี้เป็นช่องที่ผมติดตามแล้วก็เป็นช่อง FC นะครับ ช่อง FC นะครับ ก็จะมีพวกเครื่องมืออะไรต่างๆนะครับ ส่วนชั้น3นะครับ ชั้น3ก็จะเป็น ห้องของผมเองนะครับผม เป็นห้องพักของผมเองนะครับ ก็มีเตียงนอนแล้วก็มีไอ้โต๊ะเอนชานนะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของเยอะเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ใน พระราชวังพื้นที่ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไป ดูอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผม เพิ่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ รั้วนั่นเองครับผม นี่รั้วนะครับ ก็ ใช้เวลา ทำรั้วเนี่ยใช้เวลานานมากครับผม ใช้เวลานานมาก นะครับ เพื่อป้องกันพวกสัตว์อะไรต่างๆ มันจะเข้า มาในทางรถไฟนะครับ แต่บางครั้งมันก็มาสปอนเกิดในรั้วก็มีนะ เพราะว่าเราไม่ได้ปักท็อตไว้นะครับ ปักแต่พวก redstone torch อย่างเดียวให้ ไอ้ราง redstone มันทำงานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอ หยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ราชบุรีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค ผมลืมอยู่อย่างหนึ่งนะผม นั่นก็คือนี่ครับผม อาคารสถานีชุมทางตลิ่งชันเก่านะครับผม ก็สร้างประดับไว้เฉยๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้ผม ก็พักแป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วพอดี มัน ปิดนะผมก็เลย ต้องแยกทำนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปตัดต่อรวมกันก็ได้นะครับผม ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่คืออาคารสถานีเก่านะครับ ก็สร้างประดับไว้เฉยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับที่ สถานีราชบุรีนะครับ เพราะว่าที่สถานีราชบุรีนี้มีจุดที่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ ผมก็ มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับผมนั่นก็คือนี่ครับผมเส้นทางรถไฟสายสุพรรณนะครับผมก็ ผมจะไม่ได้ไปทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือ เส้นทางรถไฟสายสุพรรณนะครับ ก็ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว EP หน้านะครับค่อยมารีวิวนะครับผมว่าเส้นทางมันเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่ราชบุรีก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงราชบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เห็นไกลๆนะครับ นี่ครับผมอนุสาวรีย์นะครับ ที่ย้ายมาจาก ตรงสนามหลวงนะครับ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างเป็นอาณาเขตบ้านใหม่นะครับผม เนี่ยอนุสรณ์สถานมาตุภูมิ MyFender Family นะครับ แล้วก็เขียนบ้านเลขที่ของผมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีการขยายแม่น้ำแม่กลองให้ใหญ่ขึ้นนะครับผม จากเดิมนี่มีขนาดถึงแค่ประมาณนี้นะครับ ก็มีการขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็คือโรงเรียนเบนนะครับ เนี่ยโรงเรียนเบนนะครับ ก็ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะ เพราะว่าฝนมาตกนะครับ เดี๋ยวผมไปนอนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มี คนมาถามนะว่าทำไมแจกแมปแล้วเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคงต้อง ไปดูนะว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะเกิน กุมภาพันธ์น่าจะแจกนะครับผม เพราะว่าหลายๆจุดผมยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ หลายๆจุดยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำแม่กลองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นฝั่งของโรงเรียนเบนนะครับนี่ โรงเรียนเบนก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่อาณาเขตยังใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับ นี่ ตอนนี้ผม กำลังจะไปที่สถานีราชบุรีนะครับ ซึ่ง มี จุดที่เปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับ นี่ครับผมนี่ก็คือ วงเวียนกลับรถจักรนะครับ ก็สร้างประดับขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่จริงๆนะมีนะครับผม แต่ว่าปัจจุบันหญ้ามันขึ้นรกหมดแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ สถานีราชบุรีนะครับ แล้วก็มีการขยายชานชาลาให้ กว้างขึ้นนะครับ ให้กว้างขึ้นนะครับ จะได้เหมือนของจริงมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปดูจุดปลายทางของเส้นทางที่ผมสร้างมาถึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ นี่คือสถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ไปยาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับสถานีนี้คือสถานี บ่อตะคล้อนะครับบ่อตะคล้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่รถที่น้อยคนที่จะรู้จักนะอันนี้คือที่อยู่รถบ้านป่าไก่นะครับ นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามีขบวนอะไรจอดมั่งนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับไม่มีขบวนที่จอดแล้วนะครับ หรืออาจจะมีนะผมยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟปากท่อนะครับที่มีข่าวรถไฟชนกันเนี่ยแหละ นะครับสถานีนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปิดตำนานนะครับก๋วยเตี๋ยวปากท่อนะครับผมก็ คือด้วยความที่ ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคือจะด้วยเศรษฐกิจก็ไม่ใช่นะ คือตอนนี้รถไฟก๋วยเตี๋ยวรถไฟปากท่อนี่ก็คือเขาไม่ได้ขายแล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตำนานคู่กับรถไฟสายใต้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวปากท่อเนี่ย นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับคือสถานีรถไฟบางเข็มนะครับซึ่งเป็นจุด เชื่อมต่อ ของจังหวัด 3 จังหวัดนะครับนั่นก็คือจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็สมุทรสงครามนะครับซึ่ง บริเวณถ้าผมจำผิดขอโทษนะครับบริเวณชานชาลาเนี่ย จะเป็นพื้นที่ของ จังหวัด เพชรบุรีนะถ้าจำไม่ผิดส่วนตัวอาคารสถานีจะอยู่สมุทรสงครามนะครับ หรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมค้นหาก่อนนะครับ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ คือมันเป็นรอยต่อ3จังหวัดอะนะครับ จะเรียกว่าอะไรสามเหลี่ยมทองคำก็ไม่ใช่นะ <laughs> นะแป๊บหนึ่ง สถานีรถไฟบางเข็ม โอเคนะครับ ค้นหาในวิกิพีเดียก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวทำไมข้อมูลมันไม่มีเลย เอาที่แน่ๆคือมันเป็นรอยต่อ3จังหวัดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ก็ให้รู้กันนะว่ามันเป็นรอยต่อนะครับ3จังหวัดนะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟเขาย้อยนะครับสถานีรถไฟเขาย้อย แต่คือไอ้บางเข็มเมื่อกี้ บางจุดมันจะอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสงครามนะครับบางจุดนะครับ อันนี้จะเป็นสถานีหนองปลาไหลนะครับจุด สิ้นสุดนะครับเส้น ทางรถไฟทางคู่นะครับสัญญาที่1นะครับต่อไปจะเป็นสัญญาที่2แล้วนะครับก็คือ จากหนองปลาไหลไปชุมพรนะครับชุมพรหรือหัวหินว่าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขอโทษด้วยนะครับ นี่คือสถานี บางจากหรือเปล่า โอเคใช่นะครับสถานีบางจากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีรถไฟเพชรบุรีแล้วนะครับสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ เนี่ยเป็นสถานี ขนาดใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับ สถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ นี่นะครับสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ โอเคนะครับ ตีระฆังเอาเลิกเอาใช้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับจะเป็น สะพานรถไฟนะครับข้ามแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ ข้ามแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ตรงนั้นจะเป็นสถานีเขาทะโมนนะครับเขาทะโมน นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงสถานีปลายทาง นะครับที่ผมสร้างถึงนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ จะเป็นพื้นที่ของสถานีอะไรจำไม่ได้แล้ว นะครับแต่คือยังสร้างไม่เสร็จนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสร้างต่อไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่านะจะเอาไปถึงหัวหินซะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย พักนะครับไปถึงสถานีหัวหินนะครับ ก็ที่มีการอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้มาถ่ายบ่อยๆนะครับผมก็ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกันนะครับผม ก็ช่วงนี้จะพยายามหาเวลานะครับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะผมก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องวกกลับไปที่สถานีราชบุรีครั้งหนึ่งนะผมก็ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ